ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City เครื่องดื่มโค้ก FBT
อ่ะเป็นไงพี่แชมป์
ค่ะ
หลังจากที่เมื่อกี้นี้เราไปสร้างแลนด์มาร์คมา
อ่า
ถูกใจไหมถูกใจไหมวิวสนุกไหม
สนุกมาก
สงสัยต้องกลับไปจับไมค์เหมือนเดิมแล้ว
อ้าวนี่
ต้องไปฝึกก่อน
วันนี้ผมพาพี่มาที่ ก๋วยเตี๋ยวอ๋อง หรือว่าร้านอ๋องทิพรสนั่นเอง
อ๋อ
อ๋องทิพรสร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังอีกร้านหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากความอร่อยของน้ำซุป บวกกับลูกชิ้นปลาจิ๋วที่มีความเหนียวนุ่มละมุนลิ้น จนกลายเป็นที่ขึ้นชื่อ จุดขายอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตื่นเต้น และรู้สึกสนุกไปกับการสั่งก๋วยเตี๋ยว นั่นก็คือลีลาการสั่งออเดอร์ของเฮียน้อยเจ้าของร้าน และการคิดเงินขั้นเทพ ไม่ว่าคุณจะกินกี่ชาม ออเดอร์ยากแค่ไหน ทั้งสไตล์การสั่งและการคิดเงินของเฮียน้อย ก็ทำให้ทุกคนที่มากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน ต่างมีรอยยิ้มเปื้อนหน้ากลับไป
เพิ่งร้องเพลงมาหิวน้ำมากเลย
โอ้ยว่าแต่ว่าเราหิวน้ำกันแล้ว
ไหวไหมเนี่ยอาจารย์
อ่ะ
น้ำขิงสักถ้วยไหม
เอาน้ำสิงเนี่ย
อ่า
น้ำสิงดีกว่านี่ไงก็เตรียมไว้ให้ตั้ง 4-5 ขวด
อ่ามาแล้ว
น้องมาเนี่ย เสิร์ฟน้ำหน่อยนี่อาจารย์พี่หิว
เด็กที่นี่แต่งตัวดีนะโออาดิดาส
ฮิปฮอปฮิปฮอป
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอ้าเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ว่าใครสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
เอ้า
ะ
ดีครับ
ปาล์มสู้ซ่า
สู้ซ่า
ตามสู้ซ่าไง
ตอนที่คุณอยู่ใน ICU เนี่ยคนได้มาแทน
ตอนนี้พี่ไม่สบาย
ครับผมนี่ลูกศิษย์ผมเอง
โอ
อ๋
นี่นะ
้ย
อ
มานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นี่
ไปไงมาทำไมเนี่ย
มาไง
เก็บผมได้ข่าวว่า
มายังไง
ผมทราบมาว่าคุณเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โบเหรอ
อ่า
ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยโบราณวิวไม่มาพี่นี่
ส่งตัว
น้องชายผม
ส่งตัวแทนมาแล้ว
ลูกศิษย์มือหนึ่งของโบราณวิว
ผมถามตรงๆว่ามีอะไรที่เขาไม่เป็นบ้างฮะ
ก็โถพี่
มีเบาหวานไม่เป็นนะครับผมแล้วก็ความดันที่หายแล้ว
ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้กำลังจะเป็นเกาต่อจากผมเป็น
โอ้โห
ครับผม
generation ต่อไป
อ๋อนี่เป็นลูกศิษย์ของโบลาน
นี่เกาหลีอีก
ถูก
วิว
อ๋อ
ต้อง
ไอ้ยะ
ครับ
โชว์ไปเลยไอ้น้อง
อยากดูแล้วว่า
ไม่เชื่อใช่ไหม
ชายที่รัก
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ไหนท่าอะไร
ขอ music นะฮะ
อ้าวได้ดิเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง
เอามา
อันนี้เอาจากอาจารย์โบท่าอะไรก่อนอธิบายคนดูฟังก่อน
เชียงใหม่ชอบขี่มอไซค์
ขี่มอไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวผมจะทำท่าขี่มอไซค์ให้ดู
เฮ้ย
โอเค
สุดยอดแต่นะนะ
ตัด
110 110ความเร็ว110 120 120 140 150 160 170
วัดน้ำมันหมดตั้งแต่140แล้วก็
ผมให้น้องผมสักนิดได้ไหมพี่โอ
เอ้ย อย่าเพิ่งยังไม่ผม
ยังอีกเหรอ
ครับผมครับ
ถ้าคนดูชอบดูแชมป์จัดไป
โอ้โห
นี่ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมาก
ครับผม
ให้คาถาก่อน
ถ้าชอบดูแชมป์จัดไป
ชอบดูแชมป์จัดไปอย่าให้เสียชื่อพี่ได้น้อง
ได้
เอาเพลงโดนๆเอาเพลงโดนๆ
ได้เพลงโดนๆเลยนะ
ครับผม
มันต้องเพลงนี้จัดไป ดิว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 
ดิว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 
จัดไป คนดูจัดไปทางซ้าย
เหมือนกันทุกจานเลยอ่ะ
คนดูจัดไปทางขวา ข้างบนลงมา คุณผู้ชมมากัน3คนสวัสดี3ที มากัน5คน
เฮ้ยเข้าใจความรู้สึกออกมายืน
ฮะ
ออกมายืน
พี่โจ
นั่งนั่งนั่ง
ถ้าทหารแบกปูนถือปืนโบกตึก
อีกทีนี่
ถ้าทหารแบกปูนโบกปูนโบกตึก
ถ้าทหารถือ
เหนื่อยอยู่
แบกปูน
แบกปูน
แบกปืน
แบกปืน
ไปหาปูน
ไปหาปูนหาทำไมแล้วมันแบกมาแล้ว
อ่ะเนื้อพอ music กำหนดเพลงดนตรี
อา
ดนตรี
อันนี้ทหารมาก่อน
แบกปูนแบกปูน บอกตึกบอกตึก เหนื่อย
เป็นไงทหารแบกปูนเปิดปูนโบกตึกเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้ผมขอบคุณมาก
น่าเดียวพี่โจ
ระดับพี่ระดับ
ขอบคุณคุณสองคนคุณสองคนเป็นความภูมิใจของเชียงใหม่เฮ้ยมันมีร้านวันนี้อยู่ก๋วยเตี๋ยวเรามา โชว์ท่ากินก๋วยเตี๋ยวหน่อยดิ
ใช่จริงๆมันมีท่ากินก๋วยเตี๋ยวด้วย
เหรอ
เอางี้ดีกว่าคุณวิวครับเดี๋ยวผมสอนเต้นท่ากินก๋วยเตี๋ยว ทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า
โอเคพี่สอนอยู่นะ
โอเคลุกขึ้น
ปรบมือกับวิวพงษ์ชนกกันครับเย้
แต่ว่าวิวไม่อยากเต้นคนเดียวต้องมีเพื่อนด้วยแบบพี่แชมป์
สี่คนสี่คน
นี้นะครับ
ยืนงี้ยืนงี้
เริ่มต้นเนี่ยทักษะการเต้นนะฮะของน้องโบเนี่ยที่เป็นอาจารย์ผมเนี่ยคือความ ตรงกันข้าม
ยังไง
ตัวไปขวาให้ขาไปซ้าย ขาไปซ้ายให้ตัวไปขวา ต่อไปนะครับแยกสติให้ดีนะครับ ขาไปมือต้องซื้อพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
ครับ
5 4 3 2
โอเคไหม
โอเค
พอแล้วแหละ
โอเคโอเค
แต่จริงๆแล้วนะฮะถ้าคุณฝึกบ่อยๆคุณจะสังเกตได้ว่าชามก๋วยเตี๋ยวของผมจะอยู่ที่เดิม แต่ส่วนทุกส่วนผมไปหมด กล้องดูนะครับ
อ๋อ
นี่เหรอ
งั้นแสดงว่าตะกี้เนี่ยทั้งพี่แชมป์ทั้งวิวทั้งผมเนี่ย เส้นร่วงไปนู่นแล้ว ตะกี้ถืออย่างนี้เลย
งั้นเส้นร่วงแล้วต้องเรียกเจ้าของร้านมาเคลียร์ดีกว่า
ทราบข่าวว่าคุณปาล์มสู้ซ่านี่ไม่ธรรมดา
มาเลยมาเลย
ใช่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมไปเรียกเฮียเข้ามา
เอาเลย เฮียเล็ก
เฮียน้อย
ขอโทษนั่นชื่อเพื่อนพ่อเฮียน้อย
เฮียน้อยครับ
เฮียน้อย
แต่แต่ แต่ ก็อีก
ยังไง ผมบอกแล้ววันนี้ไม่ธรรมดา
โอ้โห คือมาเชียงใหม่ต้องมาทานนี่ฮะอ๋องทิพย์รส ก๋วยเตี๋ยวอร่อยแต่เจ้าของแซ่บกว่า เจ้าของเวลาเหมือนกับเป็นคนสองคนสิงอยู่ในร่างเดียว เวลาคุยเหมือนคนธรรมดาพูดสิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรนะฮะแต่สมมุติผมสั่งเล็กน้ำ3เล็กแห้ง2ซุปกระดูกหมู1ดิมซำ2
ติ่มซำนี่เอาอะไรดีพี่
ขนมจีบ
ขนมจีบ2จาน
ซาลาเปา1
ซาลาเปา
คนพูดยังลืมไปแล้วเดี๋ยวดูฮะ
เอาซาลาเปาไส้อะไรพี่มีหมูสับหมูแดงไส้ครีม
ไส้ครีม
โอเคฮะก็เป็นเล็กน้ำ3เล็กแห้ง2ซุปกระดูก1ขนมจีบจานแล้วก็ซาลาเปาไส้ครีมจานนะครับ
ไม่รู้ผมลืมไปแล้วผมสั่งอะไร
เจ้าจ๋าขอเล็ก3ครับเล็ก3น้ำ2แกง1ปลาซุป1ครับโต๊ะ4ในเฮเอจ๋าขอจีบจานกับไส้หวานจานโต๊ะ4ในครับ
โอ้โห
เข้าใจไหม
แล้วทำไมต้องพูดแบบนี้เวลาสั่งอะครับ
ก็สั่งดังๆไว้พี่ลูกค้าจะได้ก๋วยเตี๋ยวถ้าไม่ได้ลูกค้าจะด่าเราไงพี่
อ๋อคืออันนี้คือเหมือนกับว่าจงใจให้มันฮาไหม
ไม่ฮา
งั้นเอางี้เราสั่งกันกินแบบมาทานกันจริงๆเลยไหมพี่
ดี
อ่ะเริ่มที่วิว
ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตยืนดีกว่าไหมพี่
ได้
ถนัดใช่ครับ
ต้องลองดู
ของพี่รับอะไรดี
อันนี้สั่งอันนี้อะไรเอาละ
เส้นเล็กแห้งครับเส้นเล็กแห้งซุปกระดูก
เล็กแห้งลูกชิ้นนะฮะ
เล็กแห้งลูกชิ้น
ของพี่เหรอ
ของผมเล็กแห้งชิ้น
อย่างเดียว
ครับ
สั่นมาเลย เจ้าจ๋าก่อนเล็กแห้ง3จ้าเล็กแห้ง3ปลา2ปลาหมู1จ้าพร้อมซุป3ซุปใส่ช้อนมาคัน1จ้าเอจ๋าขอไส้หวานจาน1ครับโต๊ะ4ในฮะ
โอ้โห
มาแล้ว
นี่ครับมาแล้วครับอย่าเพิ่งนะพี่นี่ครับ
นี่คือตุ๊กตุกตุ๊กตุกแล้วก็เล็กไก่ก่อน
อย่าเพิ่งนะพี่เล็กแห้งลูกชิ้นกับเนื้อหมูเล็กแห้งลูกชิ้นล้วนนี่ครับเดี๋ยวขาดซุปอีก2ที่นะครับ
อ๋อ
นี่จ๋าขอขนมจีบจานกับไส้หวานจานสองไส้หวานจานกับสาหร่ายจานจ้า
ผมว่าไม่เกิน1 นาทีอะ
อ๋อมาเสิร์ฟแล้ว
ไวมาก
ส่งมาเลยจ้า ยกก็เหี่ยวคนก่อนนะจ๊ะมีเล็ก3จ้ะเล็ก3แห้ง2น้ำ1ขาวแห้ง1ปลาเหลืองน้ำ2ปลา1หมู1จ้ะพร้อมซุป3โต๊ะ8ในจ้ะแล้วก็ขอเล็กน้ำปลากระดูก2จ้ะวางโต๊ะ9ชิ้นเปล่าชามจ้ะวางโต๊ะ4จ้ะ
อุ้ย เล็กจ๋าตะกี้ที่สั่งไปล้อเล่นจ้ะ
เอาจริงๆ
เอาลูกชิ้นลวกเปล่าชามวางโต๊ะ4ในก่อนจ้าแล้วก็เล็ก3จากแห้ง2น้ำ1ขาวแห้ง1ปลาเหลือง2ปลา1หมู1จ้าซุป3วางโต๊ะ8เล็กน้ำปลากระดูก2จ้าวางโต๊ะ9จ้าเล็กแห้งปลา1ซุป1ลูกชิ้นลวกใส่น้ำ1ลูกชิ้นลวกใส่น้ำใส่ช้อนวางโต๊ะ10จ้าแล้วชิ้นเปล่าชามวางโต๊ะ4นะจ๊ะ
ลองดูกันสิว่าถ้าเราเอาชามก๋วยเตี๋ยวไปซ่อนเฮียน้อยแกจะจำได้ไหมเราลองไปลุ้นกันดีกว่าครับ
เฮียจ๋า เช็คบิลจ้ะ
นี่ไงหลังจากที่อิ่มเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ
เอาทุกโต๊ะเลยทุกโต๊ะของผมมีโต๊ะไหนบ้าง1 3
5
จำได้ไหมจำได้ไหมไหนลองไล่ดูซิ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 3 9 10 10ละ10ละ10เป็น14 15 16 17 18 19 20 20เป็น70 70เป็น80 80เป็น81 82 82เป็น84 84ละ84เป็น88 89 90 90ละ90เป็น92 93 94 94เป็น95โอเคเรียบร้อยครับ955ครับ
เฮ้ย
อึ้งไหมอึ้งไหม
ทำไมมันอะไรคิดยังไงเนี่ย
ก็คิดอย่างเงี้ยชามละ35 บาทหมดชามกลมๆชาม40 บาทนะฮะน้ำเปล่าขวด10 บาทครับแล้วก็ไอเนี้ยแก้ว20ครับ
955
955ครับ
คิดว่าถ้าเราเอาเครื่องคิดเลขมาคิดทีละชามราคา955ไหม
ใช่ครับ
เอาคิดเลขมา
เอาเลยครับ แต่ผมไม่มี
<laughs> ดึกแล้วเราเชื่อใจกัน
เชื่อเถอะที่นี่ใช้ลูกคิดพี่
อ๋อ
ครับผมเพราะว่าพ่อนอนหลับหมดแล้ว
เพราะว่าแม่นอนแล้วไง
ถูกต้องขอบคุณมากครับ
สมน้ำหน้า
ถ้าคนเอาไปเอาจานหลบไปสักจานสองจานนี่รู้ไหม
ถ้าผมเป็นคนรับออเดอร์ผมจะจำได้พี่อย่างของพี่สั่งเส้นเล็กแห้งลูกชิ้นล้วน2เส้นเล็กแห้งลูกชิ้นกับน้ำหมู1แล้วของพี่สั่งซุปกระดูกเป็น3เนาะแล้วก็มีสาหร่ายจานหนึ่งไส้หวานจานหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็มีลูกชิ้นลวกกระเป๋าเพิ่มชามหนึ่ง
แล้วรู้ไหมในนี้ขาดอะไรไปบ้างไหมเป็นโต๊ะเนี่ย
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้เหรอฮะขาดลูกชิ้นลวกกระเป๋าไปชามหนึ่งฮะขาดสาหร่ายจานกับไส้ครีมจานหนึ่งครับ
เพราะว่าลูกชิ้นเนี่ยผมกินไม่หมดผมเลยยกมาโต๊ะนี้ แล้วก็อีกสองอันเนี่ยไอ้สองคนนี้มันกวนเฮียผมก็บอกว่าอย่าทำ มันก็จะลองเชิงเฮียพวกนี้มัน
ครับพีรพล
สุดยอด955
ไม่ว่าคุณจะชอบเส้นเล็กเส้นใหญ่มีขาวมีเหลืองคุณจะชอบลูกชิ้นปลาเครื่องในหมูเนื้อหมูเจียงจี้หัวใจตับไตคุณต้องชอบแชมป์จัดไป
จัดไป
นี่แหละครับอ๋องทิพรสกับสุดยอดการสั่งออเดอร์และคิดเงินที่ไวมาก สนุกและอิ่มอร่อยไปพร้อมๆกัน เบรกหน้าภารกิจสุดท้ายกับการบุกเชียงใหม่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจัดไป